6. ราหุละเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระราหุลเถระ พระราหุลเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ปูลาดกระจกบนปราสาท7ชั้นถวายแด่พระผู้มีพระภาคพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้เจริญที่สุดในโลกผู้คงที่ พระผู้มีพระภาคมหามุนีผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาและมนุษย์ทรงองค์อาจกว่านรชน คับคั่งไปด้วยพระขีณาสพพันรูป ได้เสด็จเข้าไปยังพระคันธกุฎี พระศาสดาผู้ทรงเป็นเทพยิ่งกว่าเทพ ทรงองค์อาจกว่านรชน ทรงยังพระคันธกุฎีให้รุ่งเรือง ประทับยืนในท่ามกลางหมู่ภิกษุ ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า เราจะพยากรณ์อุบาสกผู้ทำที่นอนนี้ให้โชติช่วงแล้ว ดุจกระจกเงาที่ปูลาดไว้อย่างดี ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด ปราสาททองปราสาทเงินหรือปราสาทแก้วไพฑูรย์อย่างใดอย่างหนึ่งที่น่าชอบใจ จักบังเกิดแก่อุบาสกนั้น อุบาสกนั้นจักเป็นจอมเทพครองเทวสมบัติ64ชาติจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิติดต่อกันพันชาติ ในกัปที่21นับจากกัปนี้ไป อุบาสกนั้นจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าวิมละ เป็นใหญ่มีชัยชนะในทวีปทั้งสี่ มีกรุงนามว่าเรนุวดี ยาว300โยชน์สี่เหลี่ยมจัตุรัส มีปราสาทชื่อว่าสุทัศนะ วิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตให้ ประกอบด้วยเรือนยอดอย่างดี ประดับประดาด้วยรัตนะ7ประการ กรุงนั้นไม่สงัดจากเสียง10ประการ พลุกพล่านด้วยพวกวิทยาธร จากเป็นดุจเมืองสุทัศนะของเหล่าเทวดา พอเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นกรุงนั้นก็เปล่งรัศมี นครนั้นรุ่งเรืองเป็นนิจแผ่ออกไป8โยชน์โดยรอบ ในกัปที่100,000นับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดมตามพระโคด ทรงสมภพในราชสกุลโอกกากราช จักอุบัติขึ้นในโลก อุบาสกนั้นถูกกุศลมูลตักเตือนแล้ว จากจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต เกิดเป็นพระโอรสของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม ถ้าหากเขาจะพึงอยู่ครองเรือนก็จะพึงได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ข้อที่เขาผู้คงที่จะยินดีในการอยู่ครองเรือนนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้เป็นไปไม่ได้ เขาจักต้องออกจากเรือนไปบวชมีข้อวัดอย่างดี จักสำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยนามว่าราหุล พระราหุลเป็นผู้มีปัญญารักษาตน สมบูรณ์ด้วยศีล ดุจนกต้อยตีวิตรักษาฟองไข่ ดุจจามรีรักษาขนหาง พระมหามุนีได้ทรงเห็นเราแล้ว ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ยินดีอยู่ในศาสนา กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระราหุลเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ราหุละเถราประธานที่6จบ